เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUROKUNI นะครับ ต้องเกริ่นกันก่อนว่าที่จริงในคลิปเนี่ย พัสดุในคลิปเนี่ย ผม เคย unbox แกะไปแล้ว แล้วก็ทำคลิปเรียบร้อย แต่พอดีมีปัญหาว่า ตัวคลิปมีปัญหา มันเปิดดูไม่ได้แล้วมันก็ เสียไปเลย สรุปคือคลิปมีปัญหานะครับ ก็เลย แล้วผมก็ต้องมาอัดคลิปใหม่ มันอาจจะไม่ ไม่ว้าวเหมือนตอนผมแกะครั้งแรกอะเนาะ เพราะว่าเออผมเห็นมาแล้วอะเนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ ว่าเออมีพัสดุอะไรมาบ้างนะครับ ที่ผมสั่งมาในครั้งนี้นะครับผม กับเรื่องแรกของเรานะครับ ซาตาโนฟานีเล่มที่สี่อ่าที่พรีออเดอร์มาแล้วก็มาส่งเรียบร้อย ก็ <laughs> ผมใส่ซองซิปไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะข้างใน อ่ะ เนี่ยฮะซาตาโนฟานีเล่มสี่ปกหลัง จะมีคำเตือนเหมือนเดิมเนาะ อ่า จะมีโปสการ์ด ให้ดูงี้แล้วกัน เออ ให้ดูแค่นี้ เออ <laughs> ให้ดู ให้ดูได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่เต็มในช่องชุมชนเนาะ เดี๋ยวผมเอาไปลงให้ดูเป็นภาพ แต่คิดว่า <laughs> ยังไงก็ต้องเซ็นนั่นแหละ เอ่อ ยังไงก็ต้องเซ็นไว้หน่อย ผมเคยทำรีวิวพูดไปแล้วนะ ในคลิปก่อนหน้านั้น อันนี้จะมาอัปเดตว่า เออ เล่มสี่มาแล้วนะ ลิขสิทธิ์แปลไทยนะครับ ขอ First Page Pro นะฮะ อ่า ใครสนใจสามารถไปซื้อกันได้เนาะ โอเค ต่อไปจะเป็น เรื่องนี้ครับผม ของค่าย First Page Pro เหมือนกันเนาะ ชื่อว่า อ่า ประกาศให้โลกรู้ว่าเจ้าสาวของผมเป็นอัศวินหญิงจากต่างโลกนะครับผม สำหรับเรื่องนี้จะเป็นแนวต่างโลกเนาะ แต่ว่าการดำเนินเรื่องส่วนใหญ่จะอยู่ในโลกปัจจุบัน เหตุผลที่ผมเก็บเรื่องนี้ก็คือหนึ่งมันเป็นอีกหนึ่งผลงานของอาจารย์โนริโกโร่ที่เป็นคนแต่งเรื่องบ้านอิมาอิซุมิที่ผมเคยทำรีวิวไป ก็ เอาง่ายมันเป็นลายเส้นกับเรื่องของอาจารย์นะ เอางั้นเดี๋ยวซื้อเก็บไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องก็ไม่อยากพูดเยอะ เนี่ยตอนนี้มีใครเฉพาะอ่านเชิญครับ <laughs> มองเห็นไหมอ่ะ เออ ใครพอดอ่านเชิญ จะมีสี่เหล่าว่าที่เจ้าสาวทั้งสี่คนเนาะ เออ มาเป็นตัวเลือกให้กับผู้กล้าที่กลับมาเกิดใหม่ใน โลกปัจจุบันก็คือนาโอะ ก็คือเด็กหนุ่มคนนี้ ผู้กล้าก็ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าสาว เพื่อที่จะมีสิทธิ์ในการปกครองบ้านเมือง มีสิทธิ์ในการปกครองประเทศนั่นแหละ เออ ก็ต้องมีการสู้ ทำคะแนนอะไรอย่างงี้ จะมีติดเรทนิดนึง เออ แล้วก็เรื่องนี้จะไม่เซ็นเซอร์นะครับ อ่า ผงผางกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้ออกมาทั้งหมดบ้านเราสามเล่มนะครับ อันเนี้ยเพิ่งออกมาล่าสุดเล่มสาม ส่วน <laughs> ชื่อตัวละครผมก็จำ เออเนี่ยผมจำได้อยู่ชื่ออีลิส เออ เอสเทลปะ เอสเทล จำได้แค่ว่าเป็นเผ่าไบคอนอ่ะ เออ เผ่าไบคอนอันนี้ อันนี้จำได้เผ่ามังกรโคโค่ เออ จำได้ เอ่อ อีลิสจะเป็นเผ่า นกอมตะ เออ มันแปลแบบนั้นอะ นกอมตะ นี่อีกคนหนึ่งชื่อโมนิก้า เป็นเผ่าอะไรอัศนีสักอย่าง เออ จำไม่ได้อะ เออ สักอย่าง เออ <laughs> นั่นแหละจะมีสี่คนนี้ที่เป็นตัวหลัก ผู้กล้าก็ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ <laughs> สำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวไปเร็วๆกันเลย อีกเรื่องหนึ่งที่ผมซื้อโดยบังเอิญนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ หลักสูตรนอกตำราพี่น้องมหาเวทเล่มที่สาม ตามตรงผมก็ยังไม่ได้เปิดอ่านเลย เอาแค่แบบ เออ แกะ แกะมันออกมาแล้วก็มาใส่ซองซิปจบ <laughs> ส่วนอีก เอ่อ เรื่องนี้ที่ผมอยู่ดีก็อยากเก็บครบเรียบร้อย นี่ฮะ <laughs> เอ่อ สำหรับเรื่องมิเอรุโกะจังนะครับ ใครว่าหนูเห็นผี เรื่องนี้มีอนิเมะครับ มีทั้งซับไทยภาคไทยเลยเนาะ เออ สามารถไปหาดูกันได้นะ ในมังงะมันจะเริ่มมาที่เปิดมาน้องเห็นวิญญาณเลย แบบไม่รู้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะ เออ แต่อนิเมะมันจะเล่าประมาณว่า เออ มันจะมีการใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆของมิโกะนั่นแหละ แล้วจู่ๆวันหนึ่งก็เห็นอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้จะเปิดมาปุ๊บเห็นเลย เออ มันจะเล่าต่างกันนิดนึง แต่ก็คล้ายๆกันประมาณนี้ เนื้อเรื่องย่อประมาณว่าจู่ๆวันหนึ่งน้องเห็นวิญญาณเนาะ แต่ว่าคนมันกลัวเนาะ แต่ก็ไม่อยากรับรู้อ่ะ มันก็กลัว ก็ไม่อยากให้มันรู้ว่าเราเห็น คือทุกครั้งที่น้องไปไหนน้องจะเห็น แต่ว่าต้องบอกกับตัวเองว่า เออ เราไม่เห็น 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 อะไรเงี้ย จะอารมณ์แบบนี้ แต่หลังๆจะเริ่มมีปมเยอะแยะมากมายเนาะ เอาเดี๋ยวผมนับตามอนิเมะแล้วกัน จะมีเพื่อนอยู่สองคนเนาะ เอาตามอนิเมะก่อน มังงะเนี่ยมันไปไกลละ จะมีฮานะ ฮานะนี่จะมีพลังชีวิตที่เปี่ยมล้นนะ ก็สามารถดึงดูดพวกสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าอะไรเข้ามาใกล้ได้อะไรเงี้ย แต่ก็ทำอะไรฮานะไม่ได้เหมือนกันเนาะ ส่วนอีกคนหนึ่งจะชื่อยูเลีย พอจะมองเห็นไม่ชัดเจนเหมือนกับมิโกะ แต่ว่าอาจจะมองเห็นแบบ แบบมัวๆจางๆว่าเออมันมีอยู่ตรงเนี้ย ก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้ปราบผีอะไรเงี้ยมั้ย เออประมาณเนี้ย เหมือนอยากเป็นหมอผีอะไรเงี้ย ที่เก่งกาจฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของแม่หมอ มองมิโกะเป็นคู่แข่งอะไรเงี้ย เออ ก็เนื้อเรื่องจะประมาณเนี้ย มันจะน่าสนใจตรงที่ว่าสถานการณ์ต่างๆที่มิโกะต้องเจออะไรเงี้ย เออ เวลาเจอวิญญาณอะไรเงี้ย น้องเขาจะหลบหนียังไงอย่างเงี้ย เออ มันน่าสนใจตรงนี้ ถ้าเป็นอนิเมะมันจะสวิตนิดนึง <laughs> สวิตมุมกล้องนิดนึงเนาะ เออ เออ มันสนุกแหละ เรื่องนี้สนุกผมแนะนำเลย เนี่ย พวกวิญญาณจะเป็นอะไรอารมณ์ประมาณนี้ ไอ้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวละครใหม่ที่โผล่มามีอันนี้สิงอยู่ อ่ะ จะเจออะไรแบบเนี้ย เออ ทำเป็นไม่เห็น เออ อย่างเงี้ย เออ สำหรับปกข้างในมันจะมีภาพวิญญาณอะไรเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยตลอด เออ ใครตก ใครดูกลางคืนตกใจก็สู้ๆนะครับ <laughs> บ้านเราลิขสิทธิ์จะอยู่กับที่ค่ายฟินิกซ์นะฮะ มีทั้งหมด เก้า เล่มเนาะ ใครไปซื้อในตัวเว็บของฟินิกซ์ก็เล่ม เจ็ด แปด เก้า หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจ มันจะมีแบบ แบบ limited set ด้วย เออ มีของทองของแถมเนาะ แต่ผม ของค่ายฟินิกซ์ผมไม่ได้ซื้อแบบเป็นพวกของแถมเท่าไหร่อ่ะเออไม่แน่ครับไม่แน่อนาคตว่าอ่ะผมอาจจะซื้อก็ได้ซื้อเพิ่มเติมอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนเอาง่ายๆสำหรับเรื่องนี้นะครับลองไปดูอนิเมะก่อนผมว่าไปดูอนิเมะก่อนได้นะไปดูว่าเออเราชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยลิขสิทธิ์ดูได้ฟรีด้วยของ Muse Thailand อ่ะ น่าจะ น่าจะของ Muse ไปดูก่อนได้มีภาคไทยซับไทยลองไปดูก่อนว่าเราชอบหรือเปล่าถ้าชอบแล้วก็มาอุดหนุนกับของทางค่ายฟินิกซ์นะครับโอเคประมาณนี้ครับมิโกะน่าจะหมดแล้วแหละที่ผมพูดในคลิปนั้นหมดแล้วครับสำหรับการแกะพัสดุเนาะก็ประมาณนี้ก็จะมีแค่ซาตาโนฟานีเล่มสี่ แล้วก็มิโกะเก้าเล่มนะแล้วก็พี่น้องปริศนาเล่มสามที่แถมมา <laughs> แล้วก็เจ้าสาวอัศวินหญิงนะครับสามเล่มก็ทั้งหมดจะมีประมาณนี้ก็สำหรับ เราผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับสามารถกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม